างกัน
กัน ไม่ใช่สิคล้ายกันก่อนเนาะความหมายที่คล้ายกันแล้วก็สุดท้ายก็คือต่างกัน เหมือนคล้ายแล้วก็ต่างกัน3อย่างและสุดท้ายก็คือเรื่องที่3ก็คือคำซ้ำคำซ้ำคืออะไรก็คือคำที่นำคำเดิมนั่นแหละนำมาซ้ำกันอาจจะใส่ไมยมกก็ได้หรืออาจจะใส่คำเดิมก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเช่นคำว่าไปไปใช่ไหมคะอย่างเช่นครูยกตัวอย่างคำซ้ำคำว่าไปไปถ้าเอา คำซ้ำนี่ก็คือนำคำเดิมนำมาซ้ำถ้าถอนไมยมกออกก็คือยังใช้คำความหมายนั้นยังใช้ได้อยู่อย่างเช่นไปไปเอาออกไมยมกออกไปก็คือยังเป็นไปอยู่ยังเป็นไปอยู่นะคะ นั่นก็คือคำซ้ำ อาจจะเป็นการเน้นก็ได้เป็นการเน้นคำอย่างเช่นอะไรคะ แม่ค้า เอาแต่เนื้อเนื้อนะคะแม่ค้าเอาแต่เนื้อเนื้อนะคะก็คือซ้ำในส่วนของคำว่าเนื้อเนื้อนะคะบอกว่าเน้นเอาเฉพาะเนื้อเนื้อไม่เอาผัก เด็กเราไม่กินผักใช่ไหมเพราะว่าครูไปต่อแถวกินตอนที่ว่าเรายังอยู่ที่โรงเรียนอยู่ไปต่อแถวซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วทีนี้ได้ยินบ่อยมากเลยทุกเหมือนเกือบจะ 90% ได้มั้ง ไม่ใส่ผัก ใครกินผักบ้างห้องนี้ มีเด็กกินผักไหมคะ มีเด็กกินผักไหมกอเรียกินเหรอคะโอเคนั่นแหละร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เห็นไหมไม่ติดแน่โควิด ไม่เกี่ยวกันเนาะโควิดนี่ไม่เกี่ยวกับกินผักไม่กินผัก นั่นแหละพยายามกินผักนะคะเพื่อสุขภาพของตัวเองเมื่อก่อนครูก็ไม่ค่อยกินผักเหมือนกันเพิ่งมากินตอนโตแล้ว นั่นแหละทำให้แบบระบบของเราเนี่ยมันรวนหมดตอนเด็กตอนเล็กๆยังวัยรุ่นแบบพวกเราเนี่ยยังไม่เป็นไรยังไม่ออกอาการแต่พอโตขึ้นเนี่ยระบบของเราเนี่ยมันจะรวนนะคะกินผักเยอะๆนะเยอะๆเป็นคำซ้ำนะคะ คำซ้ำก็แสดงว่าไม่ใช่ว่าเยอะธรรมดาก็กินให้มันเยอะๆไปเลยนั่นก็คือในเรื่องนี้นะคะก็จบไปแล้วก็คือในเรื่อง3เรื่องนะผสมซ้ำและซ้อนผสมก็คือคำที่มีความหมายต่างกันนำมารวมกันทำให้เกิดความหมายใหม่ตั้งแต่2คำขึ้นไปนะคะนำมารวมกันตั้งแต่2คำขึ้นไป ทีนี้ค่ะคาบหน้าเดี๋ยวเราจะมาเรียนในเรื่องของภาษาบาลีและสันสกฤตนะคะภาษาบาลีและสันสกฤตคาบนี้เดี๋ยวสำหรับคนที่ยังไม่เสร็จ ให้ส่งก่อนหมดคาบถ้าหลังจากหมดคาบปุ๊บแล้วครูไม่ให้โอกาสแล้วนะคะก็คือหักคะแนนเลยนะเนี่ยยังสงสารอยู่ นะคะยังเอ็นดูอยู่ ปล่อยก่อนไหม หรือว่าเราจะขึ้นบาลีสันสกฤตเลย ยิ้ม ว่าไงคะ เหลืออีก10 นาที ยังอยู่กันไหมเนี่ยไม่เคยคุยกับครูเลยหรือว่าจะให้คุยเรื่อง
ยังอยู่ครับแต่ปล่อยก่อนก็ได้ฮะ
อยู่ค่ะ
ไม่เป็นไรนะปล่อยก่อนก็ได้ครับผมคิดว่านะในความคิดผมนะ
ขอเหตุผลหน่อย
ผมรู้สึกว่าเด็กอ่ะมีงานเยอะมากแล้วถ้ามุดครูคนไหนที่แบบเวลาให้เวลาว่างหรือให้เวลา สละเวลาให้เด็กเนี่ยเด็กจะรักครูคนนั้นมากขึ้นครับครู จริงเนี่ยไหมเห็นก่อนเรียนไหมครูจริงครับครูนี่ ช่วงนี้แบบครูแต่ละคนสั่งงานกันเยอะมากๆเลยครับครู
ครูว่าครูสั่งน้อยเลยนะ
ไม่ผมไม่ได้หมายถึงครูผมหมายถึงครูคนอื่น
แต่ครู นั่นแหละครูหมายถึงว่าครูเนี่ยสั่งน้อยเลยนะทำไมเด็กถึงไม่ส่งงานของครูเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันฮะสงสัยเด็กน่าจะลืมแหละฮะ แบบยังไงอะเด็กเด็กอาจจะแบบ เด็กเหมือน
ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาที่เหลือให้
นิสัยผมอะฮะเวลาของอร่อยจะ เหมือนเวลาเหมือนนิสัยผมอะฮะคุณเน็ตกากหรือเน็ตผมกากเนี่ย อ่ะคุณเน็ตกากใช่ <laughs> ผมไม่ได้ยินครูอะได้ยินแล้ว เหมือนเวลาเหมือนนิสัยผมอะผมจะชอบเก็บของอร่อยไว้กินอันอย่างสุดท้ายอันนี้เหมือนกันครับครูของที่ดีที่สุดต้องเอาไว้ทำงานสุดท้ายครับครู
ใช่หรือ มันใช่หรือคะจิรพัฒน์ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้นักเรียนไป เคลียร์งานเวลาที่เหลือเคลียร์งานใครที่ยังทำของครูไม่เสร็จให้ส่งเลยนะคะภายในเวลาที่เหลือนี้นะและห้ามลอกเดี๋ยวครูถ้าอย่างครูขอตรวจการบ้านให้คะแนนของนักเรียนก่อนนะคะ ดูแล้วใครที่ว่าแก้ไขเมื่อกี้ค่ะของใครและนัชชาอย่าลืมส่งมาใหม่นะ อย่าลืมส่งมาใหม่ภายในคาบนี้นะคะโอเคค่ะงั้นเจอกันใหม่อีกทีบาลีสันสกฤตคาบหน้านะคะพรุ่งนี้นั่นเอง สวัสดีค่ะ ปล่อยก่อนอย่าลืมมา สมัคร